สวัสดีครับพระประกวดหมายเลขสองร้อยสิบเอ็ดครับ นะพระนี่เป็นลักษณะลงรักปิดทองนะครับส่วนใหญ่พระลงรักปิดทองเนื้อจะเป็นเนื้อขาวนะครับ อองค์นี้นะครับกรอบกระจกเห็นไหมครับลงมาปุ๊บโค้งมานิดนึงนะครับลงบริเวณนี้นี่คือเป็นกลุ่มสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับใบหน้าเสี้ยมเกต ตรงทะลุแบบผ้าซุ้มนะครับซุ้มก็หักมุมตามสัดส่วนนะครับฐานเขียงจะชัดมากบริเวณนี้ลักษณะนี้นะครับปลายปุ๊บเชิดขึ้นเฉียงลงเล็กน้อยนะครับเวลาเราดูนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเราจะเห็นนะเนี่ยแข้งสันนะครับชัดเจนนะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับก็จะขาวเหมือนกันนะครับจะขาวเหมือนกัน นะคือเป็นลักษณะของพระเนื้อขาวลักษณะนี้เดี๋ยวเราลองดูเนื้อในกันนะครับ นะครับพระเนี่ยก็คือผิวเนี่ยเป็นลักษณะผิวเปิดนะครับซึ่งพอเราดูข้างนอกขาวก็จริงอะแต่ข้างในนะครับก็จะเห็นลักษณะของความนุ่มนะครับนุ่มใส นะครับชัดเจนมากนะครับ เห็นไหมครับเนื้อเนี่ยผิวจะคล้ายๆกับพระที่เป็นกลุ่มเนื้อเทียนชัย ส่วน ลักกับทองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอันนี้ก็เป็นลักความเก่าที่ กินเนื้ออยู่ด้วยกันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับแล้วก็เนื้อที่เป็นผิวเปิดออกมาเนี่ยที่ภายใต้ลักเนี่ยนี่คือนุ่มมากนะครับเป็นเนื้อนุ่มใสนะครับหนึกนุ่มก็เห็นมวลสารที่เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับและบางส่วนนะครับพบลักษณะของการแตกลายงานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นธรรมชาติที่มีความสวยงามที่เป็นองค์ประกอบ องค์ประกอบของศิลปะนะครับในองค์พระที่รวมกันนะครับซุ้มก็มีลักษณะของการยุบหดในประมาณหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับก็ มีความสวยงามครับชอบก็โหวตเข้ามานะครับ